มาถึงความเชื่อตัวผิดๆตัวต่อมา นั่นก็คือความเชื่อที่ว่า เค พี ไอ วัดด้านเดียวคือวัดด้านการเงิน สำคัญที่สุดคือด้านการเงิน อาการเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ต่ายเจอก็คือพี่ๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ทำมาสัก สาม ปี ห้า ปีแล้วจะกำลังจะขยายตัวอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มอยากจะมี เค พี ไอ มาวัดผลงานตัวเองแล้วก็น้องๆในทีมเนาะ ซึ่งพอพอเริ่มต้นน่ะ ความคิดของพี่ๆก็จะคิดว่า วัดแต่ด้านการเงินเท่านั้นนะคะ ซึ่งความคิดเนี้ยมันเป็นความคิดที่ ไม่ถูกต้อง การวัด เค พี ไอ เนี่ยมันจะวัดได้ทั้งหมด สี่ ด้าน สี่ ด้านนั้นก็คือด้านการเงิน ด้านลูกค้า ด้านกระบวนการ แล้วก็การดูแลความเป็นอยู่สุขสบายของพนักงานของเรา สี่ ด้านนี้ควรจะถูกวัดให้ครบ เพราะว่าการที่เรามีพนักงานที่มีความสุขอยากทำงานให้กับเราเนี่ย มันก็จะทำให้การขายหรือว่าการบริการของเราเนี่ยดีขึ้น ที่สำคัญนะ การที่เราวัดแต่ด้านการเงินเนี่ย หลายคนน่ะก็จะเข้าใจผิด และความเข้าใจผิดที่แย่ไปกว่านั้นก็คือการที่พี่ๆเหล่านั้นเนี่ยคิดว่าการที่ เค พี ไอ ด้านการเงินที่มันไม่ประสบความสำเร็จหรือมันตกเนี่ย ก็แปลว่าทั้งบริษัทของเราเนี่ยมันห่วยหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานทำงานลูกค้าหรือว่ากระบวนการทุกอย่างเนี่ยมัน มันไม่ดีไปหมด ซึ่งตัวชี้วัดที่เป็นด้านการเงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนครอบคลุมถึงเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะคะนั้นเราก็เลยต้องไปปรับจูนความคิดกันใหม่ เพื่อนๆฟังแล้วอาจจะคิดว่าเออมันมีมีด้วยเหรอ จริงๆมันมีนะคะ อย่างที่ต่ายเนี่ยเจอพี่อยู่ท่านหนึ่งเนี่ยก็ เป็นผู้ประกอบการนะคะ เป็นร้านค้าปลีกแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นสองละ พี่คนนี้ก็พยายามที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเติบโต ซึ่งปัจจุบันนี้มีสาขาเนี่ยกระจายอยู่ไปตามจังหวัดต่างๆ แต่ความที่เราอยากจะเติบโตขึ้นเนี่ยเราก็อยากจะมีสาขาเนี่ยให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย ซึ่งถ้าดูนะปัจจุบันเนี้ยตอนที่เราเริ่มต้นทำ เค พี ไอ ด้วยกันเนี่ยความตั้งใจของพี่เขาเนี่ยก็คือการที่อยากจะวัดทางด้านการเงินอย่างเดียว ซึ่งแต่ก็แนะนำว่าต้องมีตัวอื่นด้วย แต่เขาก็ย้อนกลับมาถามว่าทำไมต้องวัดตัวอื่นด้วย คำตอบของต่ายก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้นี้แหละว่าถ้าว่า ด้านการเงินด้านเดียวเนี่ย ถ้ามันตกมันก็ไม่ได้แปลว่าคนของเราไม่ดี หรือว่ากระบวนการของเรามันแย่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรู้ด้วยว่ากระบวนการอื่นๆเนี่ยด้านอื่นๆเนี่ยของพี่ดีหรือเปล่า เราก็เข้าไปให้คำแนะนำกับพี่เขานะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เขาก็อ่ะก็ได้ลองดู ทั้งๆที่ใจจริงอ่ะตอนแรกเนี่ยแบบว่าทุบโต๊ะเลยนะว่าวัดแต่ด้านการเงินพอแล้วค่ะ เราไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยนะคะอ่านั้นสุดท้ายอ่ะสุดท้ายเราก็เกลี้ยกล่อมว่าอ่ะพี่ลองดู พี่ลองวัดด้านอื่นดู แล้วพี่จะรู้ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถึงแม้ว่าด้านการเงินเราจะไม่ได้ตามยอดตามเป้าที่เราต้องการ สุดท้ายของเรื่องนี้เดินทางมาถึงตอนที่เราประเมินผลกัน แล้วก็พี่ท่านเนี้ยเขาก็ได้เห็นข้อมูลจริงๆค่ะว่า ปีนั้นน่ะเป็นปีที่เป็นโควิด ทั่วทุกร้านค้าปลีกไม่ว่าจะขายอะไรใดๆในโลกใบนี้มันก็ยอดขายไม่ได้ทั้งนั้น แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พี่เขาเห็นน่ะก็คือว่าเอ้ยด้านกระบวนการเนี่ยเราเรามี standard เขามี standard ในการทำหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่แล้วเพราะเป็นโรงงานเนาะปรากฏว่าด้านกระบวนการโรงงานเนี่ยของเสียหรือว่าความสามารถในการขนส่งมันไม่ได้แย่เลยจาก standard ที่ตั้งไว้เพียงแต่ว่ายอดมันไม่มาเท่านั้นแต่กระบวนการอื่นเนี่ยโหดีเยี่ยมเหมือนเดิมเลย ด้านการดูแลลูกค้าลูกค้าก็ยังที่ลูกค้าที่ยังมีเงินที่จะมาสนับสนุนเนี่ยก็ยังรักและก็เหนียวแน่นกับองค์กรของเราอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่มีลูกค้าใหม่สุดท้ายเรื่องของการดูแลทุกสุขของพนักงานเราไปวัดผลในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความพึงพอใจของพนักงานเราก็ไปเจอตัวนี้ค่ะว่าอ่ะมันก็กลางๆนะคะคือกลางๆแปลว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบริษัทเนี้ยประเมินได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่ามันก็ดูไม่ยังไม่เยอะพอสมควรเพราะว่าปกติความคาดหวังของเราถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์ความที่พนักงานอยู่แล้วมีความสุขเนี่ยมันควรจะอยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เขาก็ได้เห็นเนาะว่าแบบเอ้ยแสดงว่ากระบวนการทำงานเราโอเคแต่ว่าพนักงานไม่มีความสุขแล้วมันเรื่องอะไรล่ะที่ไม่มีความสุขมันก็จะได้ point ในการที่จะเอาไปทำงานต่อเอาไปทำว่าเออเราจะทำไงให้พนักงานของเรามีความสุขเพราะว่าต่ายบอกพี่เขาไปว่าถ้าพนักงานมีความสุขเขาจะตั้งใจทำงานมากขึ้นและพี่ต้องรอว่าส่วนสถานการณ์ในการยอดขายที่จะมันจะเพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันก็จะต้องรอเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นหรือว่าความพร้อมในการที่เราจะขยายตัวไปที่สาขาต่างๆได้เรื่องราวนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าก็เป็นความเชื่อของหลายๆคนที่เวลาเริ่มต้นทำ เค พี ไอ แล้ว ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแล้วก็มีความเชื่อว่า วัดแต่ด้านการเงินก็พอเพราะว่าบริษัทเปิดมาก็อยากได้ยอดขายอยากได้เงินซึ่งมันก็เป็นความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้อง สรุปความเชื่อที่บอกว่า เค พี ไอ ควรวัดแต่ด้านการเงินนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ
ดูคลิปกันจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของต่ายมีประโยชน์มีความรู้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กระต่ายด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ต่ายลงคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย